ไม่จะบอกว่าคือที่ผ่านมาก็ยังยืนยันเหมือนในรายการนะคะ ว่าเราเป็นเหมือนรู้จักกับพี่พีเคมา 20 ปี คือเราก็รู้สึกว่าเราต้องเตือนพี่ชายอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาเรื่องราวเนี่ยก็ยังพูดเหมือนในรายการเลย ว่าที่ผ่านมาไม่เคยสนับสนุนกับ เขาเรียกอะไรน่ะอะไรแบบนี้
อะไรแบบนี้
เพราะว่าเราก็คือเป็นคนมีครอบครัวเนาะอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือพยายามเตือนสติแต่อันเนี้ยหลังไมค์คือพี่พีเคอะลึกๆอะเขาก็รู้สึกผิดนะเขารู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ในรายการด้วยคำตอบมันคือพอตอนจบแล้วมันย้อนแย้ง
เพราะ
มันตกใจไหมกับสิ่งที่เขาตอบกลับมาว่าเขาจะกลับไป
คือว่าลึกๆอ่ะด้าว่านะลึกๆอันนี้จากความรู้สึกส่วนตัวด้ารู้สึกว่าเขาอะรู้สึกผิดกับการตัดสินใจในครั้งนี้เข้าใจไหมแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการที่เขาต้องได้บทเรียนแหละว่าในสิ่งผลของการกระทำเขาอะเขาก็ต้องได้บทเรียนแล้วด้าเชื่อว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนที่แบบยิ่งใหญ่ของพี่พีเค
อืม อืม ค่ะ แล
นึกออกไหม้คะ
วพอจบหลังไมค์มีการแบบว่าพูดคุยกันไหม
พูดคุยที่ผ่านมาคือพี่พีเคเขาก็ในฐานะเราเพื่อนร่วมงานเนาะเราทำงานจัดรายการด้วยกันทุกวันนะคะเวลาที่เขาไม่สบายใจเราในฐานะเพื่อนร่วมงานเราดูออกอยู่แล้วอย่างวันที่เขาแบบมีปัญหากับครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้เรื่องราวเหล่านี้มาตลอดนะคะแต่ว่าณตอนนั้นเขายังไม่สามารถพูดออกสื่อได้เราในฐานะที่เพื่อนร่วมงานเราก็แค่รับฟังแต่ที่ผ่านมาก็จะคอยเตือนสติเขาว่าเนี่ยลองคิดดีๆเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
แล้วครั้งนี้ดันแบบว่าโอ้
ใช่
ไวรัลที่สุด
ไวรัลที่สุดก็คือพี่แววก็ได้เตือนคุณพีเคแล้วอะไร
พี่ไป
ไม่งั้นถามพี่แว
อย่างนี้
จากที่เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านไปแล้วมีคนมาฝากคำถามถึงเขาอีกเยอะไหมคะ
เยอะเยอะก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่ก็บอกว่าเนี่ยฝากแบบว่ารอบนี้ฝากเตือนสติอีกรอบนึงได้ไหมหรือ
มีอะไรนะ
เขาใช้คำว่าเตือนสติหรือว่าใช้คำอื่น
อะไรอย่างเงี้ย
ดึง ดึงสติ
ดึงสติแต่
ไม่งั้นถามพี่แววพี่แววทราบไหมว่าเส้นเรื่องก่อนหน้านี้มันเป็นแบบนี้หรือเพิ่งทราบวันนั้น
เส้นเรื่องใช่ไหมคะทราบก็คือแต่ว่าเรื่องอย่างเหตุการณ์ตอนสมุยทราบตอนทุกกับพร้อมกันทุกๆคนนึกออกไหมแต่ว่าก่อนหน้านั้นที่เขามีปัญหาเราในฐานะเพื่อนร่วมงานอะเราก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับพี่พีเคโอ้เตือนตลอดเตือนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
ซึ่งทาง
เตือนตลอด
เรารู้จักนิสัยของฝั่งทางนู้นไหมคะ
ไม่เคยรู้จักนิสัยแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเพื่อนอะเนาะเราก็มีความเราก็ ไป สืบหาข้อมูล
สืบด้วยสืบด้วย
สืบหาข้อมูลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ได้จากเพจต่างๆเนี่ยแหละเราก็ดูในคอมเมนต์คนที่เขาแบบอยู่ที่เวียดนามแล้วเราก็
เออ
search ว่าเอ้ยข่าวที่เวียดนามเป็นอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราในฐานะแบบน้องสาวอะเราก็ได้เตือนพี่ในฐานะพี่ชายอะว่าแบบเอ้ยมันมีข่าวแบบนี้รู้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเอง
ตอนนั้นความเตือนเขาว่าไงบ้าง
อย่างวันนั้น ที่เขาบอกว่าถ้ากลับมาคบกันอีกเขาก็จะกลับไปคบกันตรงนั้นเราสะอึกไหมครับกับ
นิดนึงนิดนึงก็นิดนึงแต่ว่าแต่ตอนเนี้ยเขาพูดกันหลังไมค์นะ
แป๊บนึงรถกับข้าวมาพี่นิดาแป๊บนึง
เดี๋ยวรถกับข้าวมา เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ไม่ซื้อค่ะ
ยังไม่ได้ขาย
เออ
อ่ะไปแล้วพี่ด้าต่อ
อ่ะไปละโอเคก็ถึงไหนละ
ถึงที่แบบว่าถ้าเขาจะกลับไปคบกันแล้วตอนนั้นได้ยินประโยคนั้นเราสะอึกหรือเรา
เออ
ก็ตกใจแต่ว่าจริงๆแล้วอะ พอตอนนี้ล่าสุดที่ถามคุยกันนะคะหลังจากที่มันเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยพี่พีเคก็บอกว่าเขาก็ไม่ตัดแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย
เรื่องราว ชัวร์ใช่ไหมพี่
ชัวร์
100%ไหม
แหมเราก็ไม่ใช่เขาเนาะแต่เข้าใจไหมแต่
โอ้
ณตอนนี้พี่ด้า
เขาบอกว่าเขาตัดแล้วนะตอนนี้
พี่ด้ากลัวไหมกลัวแบบว่าเป็นหมาไหมเพราะว่าหลายๆคนก็
ตอนนั้นที่บอกว่า ยอมเป็นหมาหน่อย
เพราะว่าในประโยค
แบบ
เออ
มันก็เขียนเพราะแนนก็พูดว่าเดี๋ยวหนูเตรียมซื้ออาหารหมารอเลยค่ะ
ยอม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเราเป็นหมาหลายรอบแล้ว
อ๋อถ้าครั้งนี้จะเป็น
ตอนต้นหอมเราก็เป็นหมารอบนึงแล้วเราก็รู้สึกว่ารอบนี้เป็นหมาก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเตือนในฐานะเรารักอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะอวยเราไม่อยากจะแบบเราไม่อยากให้เขาแบบหลงทางแต่เราก็ไม่ใช่ตัวเขาเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็พูดในสิ่งที่คนนอกมองบางทีอะค่ะคนที่อยู่ในเหตุการณ์บางทีเขามองไม่ออกหรอกบางทีแบบเรื่องราวความรักเนอะเข้าใจปะมันห้ามกันไม่ได้
จริงๆตอนพูดกลัวเขาโกรธไหม
นึกออกไหม ไม่โกรธเพราะว่ารู้สึกว่า
หมายถึงพี่พีเค
เขาอ่ะเขา
ไม่กลัวเขาไหมกลัวเขาไหมกลัวเขาโกรธ
พี่พีเคจะโกรธเราไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างด้ากับพี่พีเคอ่ะพี่พีเคมองด้าเป็นน้องสาวและที่ผ่านมาด้าไม่เคยอวยนึกออกไหมแล้วก็อันนี้เป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วเขาก็จะชินกับคำพูดของด้าที่เป็นคนพูดตรงๆอะไรแบบเนี้ย
เออ เออ
คนก็บอกว่าดาด้าเป็นเพื่อนตัวอย่างคือรักเพื่อนต้อง
แต่ว่า
ใช
สามารถเตือนเพื่อ่นได้คนอื่นเขาไม่กล้าเตือนกัน
อ่า ก็บอกเพื่อนที่ดี
เพื่อที่ดี
ใช่ด้ารู้สึกว่าการเป็นเพื่อนที่ดีอะค่ะเมื่อเพื่อนแบบรู้สึกหลงทางแบบมุมมองบางทีคนเราอะเรื่องความรักอะการที่เรารักใครบางทีเราไม่ได้มองหรอกว่ามันผิดหรือถูกหรืออะไรใช่ไหมแต่คนนอกมองอะมันเห็นเพราะฉะนั้นอะเราในฐานะที่เราเป็นเพื่อนที่มองจากมุมนอกอะเราก็ต้องคอยบอกว่าเอ้ยข้างนอกเนี่ยเขามองกันแบบนี้นะแบบลองแบบลองไปอีกทางนึงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยในฐานะเพื่อนเราต้องเตือนแบบนี้
ไม่งั้นย้อนกลับไปตอนที่คุยหลังไมค์เขาโทษทีนะครับเขามีสำนึกไหมเพราะว่าหลายคนบอกว่าออกสื่อเขาไม่ได้พูดเลยว่าจะขอโทษคนนู้นหรือว่าจะยังไง
หลังไมค์นะอันนี้คุยกันส่วนตัวนะคะก็ที่แบบว่าคุยกันอ่ะเขารู้สึกผิดเขารู้สึกผิดแต่ทีเนี้ยวิธีการพูดของสไตล์พี่พีเคก็นิสัยเขาเป็นคนที่
ตรง
อาจจะไม่กล้าพูดคำว่าขอโทษกับสื่อเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็น character ส่วนตัวของเขาถูกไหมคะแต่ว่าในฐานะที่แบบเป็นเพื่อนร่วมงานคุยกันอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวเขาก็รู้สึกผิดและโดยส่วนตัวได้รู้สึกว่าเขาอะรู้สึกได้ว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ยเขาตัดสินใจผิดอะไรแบบเนี้ยผิดพลาด
แล้วถ้าต้องเจอกันอีกอ่ะ คิดว่าเขายังจะกล้าคุยเปิดใจกับเราไหมหรือเรายังไงจะมองหน้า
จริงๆอะถ้าเกิดในคือเราทำงานกันมา20ปีเนาะกับพี่พีเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะในถ้าเกิดในมุมหลังไมค์อะไรอย่างเงี้ยได้ว่าคุยกันปกติคุยกันปกติอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อย่างล่าสุดมีได้คุยกันไหมเพราะว่าด้วยความที่ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ศาลมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ด้าคุยล่าสุดวันที่หลังจากที่มีข่าวว่าที่เขาไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยากจะ
รีเทิร์น
return อะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็ได้คุยกัน
ได้ถามไหมคะตกลงยังไง
ได้ถาม
ขนลุกไหมคะ
หรือว่าสภาพจิตใจ
ตกลงกลับไม่กลับคะ
หลายคนบอกว่าขนลุกเลยได้ยินประโยคนั้น
คืออันเนี้ยก็เป็นเรื่องในความรู้สึกได้ถึงบอกว่าเขาอะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาตัดสินใจ
เชียร์ให้เขากลับไปไหมหรือว่า
อันนี้ก็ต้องถามอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าเขาแบบว่าพร้อมจะกลับไปหรือเปล่าอะไรแบบ
ใน
เออ
เนี้ย
เราได้ถามไหมได้ถามไหมมีลุ้นไหมคะมีลุ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้เลยจริงๆ
อ่ะแล้วตอนที่คุยกับเขาน้ำเสียงสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงพี่ดา
สภาพจิตใจเขาใช่ไหมตอนที่คุยอะสภาพจิตใจพี่พีเคอะก็รู้สึกว่าพี่พีเค
แป๊บนึง
รู้สึกว่าเขา ยังไม่คือรู้สึกแบบผิดอะรู้สึกผิดนึกออกป่ะรู้สึกผิดแต่คำพูดสไตล์พี่พีเคเขาเป็นคนที่เป็นคนพูดแบบต้องเท่นึกออกป่ะ
อ่า
มั่นใจ
สไตล์แบบ
ต้องมี
เออ
สไตล์
มาก่อน
ติดมั่นติด
เขา
ติดมั่น
มั่น
อะไรอย่างนั้นแหละเป็นอันเนี้ยเป็น character เขาเป็น character เขาเป็นอย่างนี้แต่ลึกๆอ่ะด้วยที่เราคุยกันหลังไมค์อ่ะเขารู้สึกว่า
อ๋อ
อ่า
เขาแบบเขาผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ด้าอันนี้ถามตรงๆหลายคนมองว่าเขาดูแปลกๆไปบางคนคิดว่าเขาโดน
ของโดนอะไรหรือเปล่า
มนต์ดำอะไรหรือเปล่าเรามีคนที่คิดไปในทิศทางแบบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าใช่อะค่ะ
ไม่น่าโดนไม่น่าโดนของ
น่าจะเป็นที่ตัวเขาเองใช่ไหม
ไม่น่าโดนไม่น่าโดนอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นที่ตัวเขาเองเลย
ใช่ก็คือแบบคือถ้าเกิดว่าเพื่อนในวงการดีเจอะค่ะเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบ
ค่ะ
character พี่พีเคก็เป็นอย่างนี้ถ้ามุมในฐานะคนรู้จักอะก็จะรู้สึกชินแต่ที
อ๋อ
อืม
เนี้ยพี่พีเคต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเขาไม่เคยมีข่าวอะไรแบบนี้เนาะแต่พอแบบพอได้มาสัมภาษณ์กับนักข่าวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะมองแบบอีกมุมนึงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ก็ยอมรับก็พยายามเตือนว่าเนี่ยเวลาสัมภาษณ์เนี่ย มันต้องอีกแบบนึงนะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ห้ามเสียเนาะ
ใช่
เออ
อ่ะแล้วถ้าอาทิตย์นี้ต้อง
พี่ด้าตอนนี้ในฐานะนสอยากจะเตือนอะไรพี่ชายอีก
แต่
พี่ชัย
ไหมคะ
ตอนนี้เตือนต่อไหมคะ
อาทิตย์นี้ได้เจอกันอีกไหมจัดรายการ
เออ
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ถ้า พรุ่งนี้ไม่วันพุธวันพุธ
อ่าจับต
วันพุธวัน
อ่ะ
า
พุธ
วันพุธเจอกันจะเป็นยังไงคะ
วันพุธเจอกันก็จะพยายามดึงสติพี่ชาย
อีกรอบ
ว่าแบบพี่ชายเวลาสัมภาษณ์กับนักข่าวพี่ชายอย่าคิดอะไรแล้วพูด
ให้คิดเยอะๆ
ให้
เออ
ก่อน
คิดก่อนอะไรอย่างเงี้
เออ
เออ
ยเตือนพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าพี่ชัยฟังอยู่อย่าบอกเลยคะ
ตอนนี้อยากบอกว่าพี่ชายขังตัวเองไว้ที่บ้าน พี่อย่าเพิ่งทำอะไรเยอะ
คือตัดเน็ตตัดมือถือตัดเน็ตตัด
เออ
4G ออก
ตัดเน็ตด้วย
ให้ปิดเน็ตก่อน
แบบไม่คือแบบว่าด้วยความที่อย่างพี่พีเคอ่ะได้ว่าเขารู้จักกับนักข่าวเนาะ
ค่ะ
เวลาพูดอะไรแบบเนี้ยเขาอาจจะ
ทีเล่น
สนิท
พูดหมด
ทีจริง
เหมือน
อืม
อ่ะ
คุยกับเพื่อนอะไรแบบเนี้ยคุยทีเล่นทีจริงแต่พอสื่อสารต่างๆอ่ะสารมันออกไปอ่ะคนมุมข้างนอกที่ไม่ได้สนิทอ่ะอ่านหรือว่าดูคลิปอ่ะก็จะรู้สึกว่าทำไมเป็นแบบนี้
เออทำไมมั่นใจ
อาจจะเป็นเพราะว่าเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างวันเนี้ยเราเจอเรารู้จักกันอยู่แล้วเนอะนักข่าวทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นเพื่อนนะคะแล้วพอคำพูดเวลาสัมภาษณ์ก็จะมองว่าเหมือนเราคุยกับเพื่อนแต่ข้อมูลบางอย่างคำบางอย่างมันก็ไม่ควรพูดออกไปในฐานะที่มันเป็นเหมือนสาธารณะแบบนี้มันบางคนอาจจะตีความผิดได้แบบเนี้ย
เออ
เรียกว่าคุณนี้รอฟัง
ค่ะ พุธนี้รอฟังเพราะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฐานะน้องสาวเราจะเตือนสติพี่ชายอีกรอบนึง
ไวรัลอีกรอบไหมคะจะไวรัลขึ้นมาอีกรอบไหมคะ
ไม่รู้ว่าพี่ชายเขาตอบว่ายังไง
รอดูนะ
รอดู
โอเคขอบคุณค่
โอเค
พี่ดาซับก่อนพี่ดา
ะ